ตัวคุณอยู่ในภพการงานเนี่ยเหมือนกับฉันมีงานอะไรบางอย่างให้ทำนะในส่วนนี้ตีความได้เยอะเลยเช่น รองานอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้งานทำครับนะหรือทำงานอยู่แล้วอ่ะฉันทำงานอยู่แล้ว อาจจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาให้กระทำก็ได้ อังคารมาอยู่ตรงนี้ เงินทองฉันกำลังจะงอกเงยดีแต่แต่ขอนิดนึงได้ไหมอ่าข้อแม้คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนได้ไหมแล้วมันจะงอกเงยดีงามครับผม
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นการทำนายดาวจรเดือนเมษายนนะครับ ลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพุธนี่ครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในราศีมีนนะครับพบกัมมะครับ กัมมะกรรมคือการกระทำนะฮะเหมือนกับ ช่วงนี้ฉันมีอะไรต้องกระทำแล้วล่ะอ่าหรือกัมมะจะแปลว่าพบการงานก็ถ่ายได้อ่าเหมือนกับฉันมีงานฉันมีงานอ่าฉันมีสิ่งที่ต้องทำหรืองานที่ฉันทำนะอะไรล่ะสิ่งที่ฉันจะทำอะไรอ่ะ นะเอ้งานฉันเป็นยังไงล่ะอ่านะทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแต่ดาวพุธเนี่ย นอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ดาวพุธยังมาจากราศีกันนะครับ ภพพันธุนะพันธุแปลว่าอะไรก่อน พันธุแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านคุณนั่นแหละ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนในครอบครัวรวมทั้งญาติพี่น้องอ่านะคนในครอบครัวฉันนะใครก็ช่างอ่ะคนในครอบครัวฉันนะ ถ้าพันธุมันแปลทรัพย์สินเนี่ย ถ้าความหมายของทรัพย์สินเนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์นะครับ เหมือนกับช่วงนี้อ่าช่วงนี้ฉันอาจจะมีอะไรกระทำร่วมกับคนในครอบครัวถ่ายได้ นะฮะ หรือฉันต้องกระทำอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ไหมเอาถ่ายได้นะฮะ หรือเฮ้ยในส่วนดีนะในส่วนดีตัวคุณอยู่ในภพการงานเนี่ยเหมือนกับ ฉันมีงานอะไรบางอย่างให้ทำนะในส่วนนี้ตีความได้เยอะเลยเช่น รองานอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้งานทำครับนะหรือทำงานอยู่แล้วอ่ะฉันทำงานอยู่แล้ว อาจจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาให้กระทำก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้ตัวคุณเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะนะฮะตัวคุณไม่อยู่คนเดียวคุณอยู่กับพระศุกร์ คุณยังอยู่กับราหูครับ นะครับนะฮะทีนี้คุณอยู่กับพระศุกร์เนี่ย พระศุกร์เป็นใครอ่าพระศุกร์เป็นใครพระศุกร์เนี่ยเขามาจาก พฤษภ ภพวินาศนะครับ วินาศนะเนี่ย ความหมายของเขาเนี่ยตีความทั้งดีได้ทั้งร้ายก็เป็นครับนะในส่วนร้ายเนี่ยวินาศนะคือความเสียหายครับ นะ ในส่วนร้ายอีกวินาศนะเนี่ยมันคือมันมันมันคือดาววินาศอะนะดาวเสียหายอ่ะอ่าภพเรือนเสียหายภพเรือนวินาศอ่ะนะ แต่ในส่วนดีเนี่ย วินาศเนี่ยมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลหรือเบื้องหลังเบื้องหลังอันนี้ได้เหมือนกันนะนะฮะ คุณอาจจะเรียกว่าถ้ารวมกันเนี่ยคุณอาจจะเรียกว่าคุณเนี่ย มีอะไรที่ต้องทำป่ะสิ่งนี้อาจจะอยู่ไกลซะหน่อยก็ได้ นะหรือมีงานทำอยู่แล้ว ได้กระทำอะไรอีกอย่างหนึ่งอะเหมือนกับมีงานซ้อนงานน่ะนะแต่งานเนี้ย ถ้าไม่ได้ติดต่อกับทางไกลเนี่ย ก็เหมือนกับมีงานอยู่แล้วมีงานมาซ้อนให้ทำอ่ะอ่าอ่ามีสองงานให้ซ้อนอ่ะงานหนึ่งทำไปเรื่อยๆคืองานประจำที่ฉันทำทำไปเรื่อยๆและมีอีกงานหนึ่ง ให้มาทำควบคู่อ่านะคือทำทั้งสองงานอ่ะจะบอกว่าเฮ้ยทิ้งงานเก่าทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ฮะงานเก่าที่มีทำไปสิ ไองานที่มาใหม่เนี่ย ให้ทำแบบว่าให้ทำควบคู่กันไปนะอย่างนี้เป็นต้นนะในส่วนดีก็อย่างที่บอกฮะอาจจะเรียกว่าเฮ้ย ฉันได้มีงานทำเนี่ยนะบางคนเขารองานอยู่เกณฑ์นี้เกณฑ์นี้เกณฑ์นี้ก็ยังทายว่า มีโอกาสจะได้งานทำใช่ไหม มีโอกาสครับมีโอกาสครับนะหรือทำอะไรร่วมกับคนในครอบครัวหรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ เยอะแยะไปหมดเลยเพราะอะไรฮะมันเป็นไปตามภพเรือนทีนี้ดาวพระศุกร์เนี่ย มาจากราศีตุลด้วยนะที่ราศีตุลเนี่ยคือภพปุตตะครับนะเอ๊ะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารเอ๊ะช่วงนี้บุตรบริวารมีอะไรให้ฉันทำก็ถ่ายได้ครับหรือไม่ใช่เรื่องของบุตรบริวารหรอก ปุตตะมันแปลว่าการเริ่มต้นนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> นะตัวฉันไปอยู่ในภพการงานมีคำว่าเริ่มต้นนะนะบางคนอย่างที่บอกอะมีงานทำอยู่แล้ว ได้เริ่มต้นงานอ่างานเก่าที่มีอยู่งานใหม่ก็เข้ามาอ่านะฮะเข้ามาทำควบคู่กันไปอันนี้ก็เริ่มต้นได้บางคนเริ่มเลยเริ่มเลยฉันรองานอยู่แล้วยังไงอ่ะ มีดาวเริ่มต้นเข้ามา ควบคู่กับฉันเนี่ย นะฮะควบคู่กับฉันเนี่ยเรียกว่าอืม ได้งานทำครับเกณฑ์นี้ถือว่าเกณฑ์ดีเรื่องการงานนะครับนะทีนี้ ทั้งพระศุกร์ ทั้งพุธที่เป็นตัวคุณเนี่ย ช่วงนี้ เขาไม่ได้คืบหน้าเดินเหมือนปกติคือมีเหตุ เดินหน้าถอยหลังอ่ามีเหตุเดินหน้าถอยหลังนะ ดาวศุกร์เนี่ยยังเดินหน้าถอยหลังอยู่ในราศีมีนยังไม่เท่าไหร่ครับยังไม่เท่าไหร่ครับนะเขาอยู่ในราศีมีนเรื่องราวก็อยู่ในแค่แค่มีนนี่แหละ แต่ดาวพุธคุณเนี่ย น่าจะแถวแถวสิบหกมีนาคมนะน่าจะแถวแถวสิบหกมีนาคมนะ เขาจะถอยหลังมาที่มามามาที่ราศีกุมครับ หน้าภพสุภะครับสุภะแปลว่าอะไรฮะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ครับสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับสุภะแปลว่าความสำเร็จ อันนี้เท่ากับว่าลัคนาราศีมิถุนเนี่ย อาจจะ มีงานเข้ามาและอะไรฮะ และประสบความสำเร็จ ในส่วนเนี้ยเขาเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยอาจจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความอนุเคราะห์ ให้ความช่วยเหลือ ในเรื่องอะไรล่ะในเรื่องงานนี่แหละเออเหมือนกับเฮ้ยผู้หลักผู้ใหญ่ฝากงานให้ทำก็ได้นะหรือผู้หลักผู้ใหญ่เฮ้ยไม่มีงานทำเหรอตกงานอยู่วะเฮ้ยทำที่นี้เปล่าอ่ะเดี๋ยวฉันแนะนำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางการงานแก่คุณครับมิถุนในช่วงเดือนเมษายนอันนี้ถือว่าดีครับนะฮะอันนี้ถือว่าดีครับนะ แต่เราจะมาทายกันแบบว่าดีอย่างนี้ทายได้นะไม่ใช่ทายไม่ได้ทายได้ที่พูดมาทายได้ แต่จะเป็นอย่างนี้ซะทีเดียวไม่ได้ครับอ้าวไงพูดซะอย่างนี้อีกแล้วแม่โจหัวมาซะดีเลย คืออย่างนี้ครับ คุณเนี่ยที่เป็นลัคนาราศีมิถุนเนี่ย คุณจะให้มิถุนเนี่ยทุกคนเนี่ยมาเข้าแถวเหมือนกันหมดไม่ได้นะครับ เฮ้ยทำไมไม่ได้ล่ะ ลัคนาเดียวกันราศีเดียวกันดาวจรก็เดินเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วจริงครับไม่เถียงครับ แต่บริบทของดวงดาวแต่ละคนไม่เหมือนกันครับยืนยันครับไม่เหมือนกันครับนะบริบทคืออะไรฮะมาดีหรือมาร้ายนะแตกต่างกันทันทีเจอแค่นี้ต่างกันไหมต่างกันทันทีเลยเห็นป่ะ ดาวเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่อะไรฮะแต่บริบทคือมาดีมาร้ายมีความแตกต่างกันทำให้เรื่องราวก็ต้องแตกต่างกันออกไปครับเมื่อสักครู่เนี่ยทายกันดีๆทายกันสวยๆนะแต่ทีนี้ นั่นหมายถึงว่าบริบทเขาต้องมาดีอะไรล่ะเป็นตัวชี้วัดว่าเอ๊ะมันจะดี หรือมันจะร้าย นะครับมีหลายศาสตร์เอามาร่วมในการพิจารณาได้ครับแต่ แต่อยากจะให้แนะนำ วิชาทักษะครับเพราะอะไรฮะ คือถ้าคนรู้เรื่องโหราศาสตร์เนี่ยรู้แบบรู้จริงรู้จังเลยนะ ไม่ยากหรอกครับเขาดูของเขาได้ล่ะ แต่คนไม่รู้เนี่ยสิก็ต้องเอ๊ะทำไงจะให้รู้นั่นก็เป็นปัญหาชนิดหนึ่งนะฮะ ทักษะเนี่ยประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลกินีแปดทักษะเนี่ย จะมีเจ็ดในแปดส่วนก็คือบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีอันนี้เรียกว่า ทักษะแบบเฉยๆให้คุณ ดีเยี่ยมเลยฮะ คือเป็นทักษะที่ดีอะนะเป็นทักษะที่ดีเมื่อตกทักษะที่ดี อันนี้แหละทายดีอย่างที่ผมทายเมื่อสักครู่นี่แหละ แต่บางคนน่ะ เขาเป็นกาลีอ่าเป็นกาลีกาลีคืออะไรกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ้าวเนี่ยหนึ่งในแปดส่วนที่จะเสียหายได้แต่เสียได้นะครับนะฮะ แล้วที่ฉันจะรู้ทักษะไหมเนี่ย ท้ายคลิปผมก็จะมีวิธีการหาทักษะให้นะฮะจะมีป๊อปอัพเด้งมาคุณก็จิ้มเข้าไปศึกษาเอาไม่เกินสามชั่วโมงคุณจะรู้ว่า ดาวไหนดีดาวไหนร้าย นะฮะเฮ้ยทักษะมันง่ายดีฮะไม่ง่ายหรอกครับทักษะเป็นวิชาเล่มหนึ่งเหมือนกัน มีความยากเท่าๆกับศาสตร์อื่นเท่าเทียมกันละครับเรียนรู้ได้ไม่ง่ายหรอกครับ แต่เอาแค่ดีหรือร้ายเอาเพียงนี้ อันนี้ไม่เกินสามชั่วโมงคุณจะรู้แล้วทักษะคืออะไร นะครับนะฮะทีนี้ เอ๊ะแล้วทักษะจะลงตรงไหนล่ะคืออย่างนี้ฮะ อยากจะให้ดูดาวพุธในช่วงนี้นะ พุธ และพระศุกร์ นะฮะอยากให้ดูพุธ และพระศุกร์เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวตัวคุณนะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเริ่มต้นนะ หากสององค์เนี้ยเนี่ยเนี่ยพุธเอ่ยศุกร์เอ่ยไม่เสีย อันเนี้ย ก็ทายอย่างที่ผมทายเมื่อสักครู่นี้แหละทายดีๆอย่างนั้นแหละ อ่าไม่มีงานจะได้งานมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรดีอย่างนี้เป็นต้น นะ คือดาวเนี่ย เขาจะทุกทุกคนนะฮะจะต้องมีดาวกาลีในแต่ละปีเนี่ยหมุนเวียนกันออกไปนะฮะแต่ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยอย่าให้พระพุธอย่าให้พระศุกร์เสียก็พอนะ ซึ่งจะต้องมีดาวอื่นเนี่ย เป็นกาลีแน่ละแต่ไม่เป็นไรหรอกตรงนั้นเป็นกาลีมันต้องมีทุกคนนะฮะอยู่ที่ว่ากาลีตกตกดวงไหนอ่านะฮะแต่อย่าให้พุธอย่าให้ศุกร์เสีย อันนี้ก็ใจชื้นในส่วนของงาน นะในส่วนของงานนะฮะสิ่งที่ฉันต้องทำอ่ะอ่า ก็ไม่เสียหายครับนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีแต่หาก พุธเอ่ย ศุกร์เอ่ยเกิดความเสียหายอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ตรงนี้ก็ต้องหากพระศุกร์และพระพุธ หนึ่งในเนี้ย ใครก็ช่างเหอะเป็นกาลี นะฮะ คำทำนายก็คือ ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ มอบหมายงานที่ ไม่ดีไม่งามให้กับคุณครับระวังให้ดีฮะ นะฮะระวังนะผู้หลักผู้ใหญ่ ให้งานชิ้นนี้มาโอ้โหเขาไม่ทำกันน่ะ แล้วคุณต้องทำอ่ะ โอ้โหปวดหัวเลยทีนี้นะเขาวิ่งหนีกันให้ควักเลยฉันหลบไม่ทันก็เลยต้องรับชิ้นงานนี้เอาเอามาทำซึ่งจะทำความลำบากลำบนนะฮะให้กับคุณนะนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีครับนะฮะหรือคนที่รองานอยู่คนที่รองานอยู่นะฮะ อาจจะมีงานเข้ามาครับ แต่คุณเนี่ยรองานอยู่แต่อะไรฮะแต่ปฏิเสธ นะด้วยเหตุผลของคุณเอง นะคุณอาจจะเฮ้ยงานนี้เหรอเฮ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะเฮ้ยรอก็รอรอต่อไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยนะไม่เอาดีกว่า หรือ จะไปพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วย เรื่องงานเรื่องการ ผู้หลักผู้ใหญ่ จะช่วยไม่ได้ครับ นะครับเพราะมีความเสียหาย อยู่กับ ดาวพุธและดาวศุกร์ นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ปกติช่วยได้ ช่วยไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าเขาดีอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยได้เมื่อสักครู่ช่วยได้นะคราวนี้พอเป็นกาลีปุ๊บหนึ่งในนี้เป็นกาลี ช่วยไม่ได้ซะอย่างนั้นอ่ะอย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้ ราหูล่ะเขาว่าอย่างไรนะฮะราหูเขาว่าอย่างไรราหูเนี่ยมาจากราศีกุมนะครับพบเลยฮะ พบ สุภะก็อย่างที่บอกอะผู้หลักผู้ใหญ่ต่างถิ่นแดนไกลนะนะทีนี้ ราหูมาอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับราหูก็มาอยู่ในภพการงานด้วยอะนะฮะ ตรงเนี้ย ก็ต้องดูว่าพระราหูเนี่ยบริบทมาเป็นอย่างไรอ่าบริบทมาเป็นอย่างไรนะฮะทีนี้ ราหูมาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าราหูมาดี นะถ้าราหูมาดีนะฮะ ยิ่งส่งเสริมเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมการงานดีเยี่ยมเลย อย่างนี้เป็นต้นครับแต่หากราหูเสียหายขึ้นมานะอาจจะอย่างเบาๆนะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยฉันเลยว่ะแต่เขายังไม่ให้ไลน์นะงานนี้เรียกว่าเบาๆเนี่ยแค่ไม่เอื้ออำนวยนะแต่หากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็คือราหูเนี่ยเสียหายขึ้นมาเป็นกาลีนะบางทีคุณอาจกำลังจะก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งแต่อะไรฮะผู้หลักผู้ใหญ่ ลังเอาไว้ ไม่ให้ไปไหน <laughs> ให้อยู่กับที่อ่ะก็คือมาขัดผลประโยชน์อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้พระเสาร์ล่ะเป็นใครพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นอ่าเจ้าเรือน มรณะ นะครับมรณะมาสู่สุภะนะตรงเนี้ยมรณะมาสู่สุภะเนี่ยนะ มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะแปลว่าจากไปแต่ในส่วนดีได้นะมรณะมันแปลว่า เรื่องเก่าที่ทำเอาไว้มรณะเป็นเรื่อง มรดกตกทอดก็ได้ นะครับหากพระเสาร์ดีงามผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่อาจมีมรดกตกทอด เข้าสู่ดวงชะตา ทำไมถึงเป็นมรดกตกทอดก็เพราะว่า คุณเนี่ยดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย เขายังเป็นพันธุพันธุแปลว่าอะไรฮะคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่บ้านที่ดินยานยนต์อ่าเห็นไหม มีคำว่ามรณะเข้ามาร่วมในสุภะเนี่ยนะเหมือนกับมีเกณฑ์ว่าลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะมีเกณฑ์ได้มรดกตกทอดนะอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นยานยนต์หรือเป็นอย่างอื่นเป็นมรดกอย่างอื่นก็ได้นะมีมรดกตกทอดเข้าสู่ดวงชะตาฉันละ อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะทีนี้ ดาวพฤหัสเนี่ย ที่เป็นเจ้าเรือนอะไรฮะ ที่เป็นเจ้าเรือนกรรมะ การกระทำของฉันงานที่ฉันต้องทำวันนี้เดี๋ยวนี้มาสู่อะไรฮะมาสู่ราศีพฤษภครับนะฮะและจะอยู่อีกไม่กี่วันก็จะอะไรฮะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนฉะนั้น เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันว่าเสาร์ราหูพฤหัสที่ย้ายเนี่ยเขาเป็นอย่างไรแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ยังไม่ย้ายยังทายเหมือนเดิมอยู่ นะฮะการที่มีพฤหัสคือดาวการงานคุณเนี่ยมาสู่ราศีพฤษภเนี่ย นะฮะถ้าพฤหัสคุณดีงามนะทักษะไม่เสียเว้ยทักษะไม่เสียนะส่วนตรงเนี้ย จะมีงานเข้ามาเรียกว่าไงฮะ เข้ามาเอื้ออำนวยคุณครับนะนะฮะแต่ถ้าพฤหัสเสียขึ้นมาล่ะอันนี้ล่ะเรียกว่า วินาศนะเนี่ยพอมีกาลีสถิตตึงเนี่ยวินาศนะเขาจะเร่งเสียงเขาว่าวินาศนะให้เต็มร้อยเลยนะฮะวินาศนะอย่างที่บอกอะแปลว่าเสียหายครับนะเฮ้ย งานที่เข้ามาในชีวิตฉันน่ะ ทำไมมันไม่ถูกใจเอาเลยเว้ยเฮ้ย งานที่เข้ามา มันไม่ใช่นะงานแบบนี้ฉันไม่เอานะฉันไม่ต้องการนะ อาอารมณ์นั้นแหละอารมณ์นั้นแหละนะแต่หากพฤหัสดีเนี่ยงานเข้ามาเนี่ยแม่ สดใสเลยนะกระโดดคว้าเลยผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูดีอย่างนี้เป็นต้นฮะก็ต้องดูใครที่รองานดูอยู่นะใครที่รองานอยู่เนี่ยนะต้องดูเพิ่มพฤหัสด้วยเพราะกาลีมีแค่หนึ่งเดียวนพเคราะห์ทั้งเก้ากาลีมีแค่ดวงเดียว ที่เหลือดีหมด นะการที่ว่า พุธเอ่ยศุกร์เอ่ยไม่เสียแล้วพฤหัสก็ไม่เสียร่วมด้วยเนี่ยเป็นไปได้ครับสบายๆเลยแหละนะฮะเขาอาจจะจันทร์เสียอาทิตย์เสียอะไรก็ว่ากันไปแต่อะไรฮะแต่พุธเอ่ยพระศุกร์เอ่ยพฤหัสเอ่ยไม่ได้เสียหายอะไรแสดงว่าอืมเรื่องงานน่ะ ให้คุณประโยชน์กับดวงชะตาฉันอยู่นะนะยกเว้นกาลีมีหนึ่งเดียวกาลีตกตรงนี้ตรงนี้หรือตรงนี้ล่ะอีกเรื่องหนึ่งนะหากตกที่พฤหัสเนี่ย งานไม่ถูกใจหรอกครับนะฮะเหมือนกับมีงานมาเอ๊ะฉันก็ไม่เอาซะอย่างนั้นนะเพราะอะไรไม่ได้หรอกจับไปมือพองละงานนี้อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นไม่เอารอดีกว่าเออรอดีกว่านะฮะรอดีกว่านะฮะรอไม่นานเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ <laughs> บอกได้แค่นี้นะฟังคลิปต่อไปเพราะว่าคลิปอื่นดาวย้ายเขาก็จะเปลี่ยนเรื่องราวมันเปลี่ยนนะเรื่องราวมันจะเปลี่ยนนะบอกก่อนนะอย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้พฤหัสเนี่ย ยังมาจากธนูด้วยพบเลยฮะภพปัตตนิฮะเดี๋ยวค่อยคุยทีหลังเรื่องนะฮะเรื่องคู่ครองนะถ้าถ้าใครฟังมาเรื่อยๆคำทำนายเหมือนเก่าแหละเพราะอะไรเขาอยู่ที่นี่เป็นปีนะอย่าลืมนะเขาอยู่ที่นี่เป็นปีเขาก็อยู่อย่างนี้แหละ <laughs> นะคำทำนายก็อยู่แถวๆนั้นแหละถ้าใครไม่เคยฟังเดี๋ยวท้ายคลิปเราคุยเรื่องคู่ครองกันนะ เรามาดูพระอาทิตย์กันก่อน นะ พระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนสหัชชะครับนะครับ สหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารครับนะการติดต่อสื่อสาร ไปอยู่ในภพลาภะลาภะแปลว่างอกเงย ลาภะแปลว่าผลประโยชน์ เฮ้ยลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะ คุณกำลังติดต่อด้านผลประโยชน์อยู่ใช่ไหมในเดือนเมษา อย่างนี้เป็นต้นครับ นะหากพระอาทิตย์เสียหายขึ้นมาเนี่ยนะเหมือนกับ ผลประโยชน์ ที่มันผลประโยชน์เนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ย ระวังมันเกิดความเสียหายแล้วคุณต้องไปวิ่งเต้นให้มันดีเหมือนเดิมนะ แต่หากอาทิตย์คุณไม่เสียเอาละอาทิตย์ไม่เสีย เป็นการติดต่อผลประโยชน์ที่มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม นะฮะอย่าลืมนะตัวคุณเนี่ยนะและอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เนี่ย ยังอยู่ในภพการกระทำนะครับนะยังอยู่ในภพการกระทำนะครับและก็อย่าลืมด้วยว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ยังอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยมีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ให้มรให้มรดกหรอเพราะว่าดาวมรดกก็มาสู่สุภะ นะฮะเหมือนกับมรดกผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำเร็จนะนะคุณก็ไปติดต่อด้านผลประโยชน์อยู่วิ่งเต้นด้านผลประโยชน์เก็บใส่กระเป๋าสิอย่างนี้ใช่ไหมครับนะทีนี้ ตรงนี้สำคัญนะอาทิตย์อังคารนี่ใช่ย่อยนะฮะ <coughs> ขอโทษครับอาทิตย์เนี่ยอย่างที่บอกมีการติดต่อสื่อสารวิ่งเต้นด้านผลประโยชน์ แล้วดาวผลประโยชน์ล่ะ เขามาอยู่ในภพการเงินโอ้โหเรียกว่าจมเขี้ยวเลยทีนี้จมเขี้ยวพระอังคารเจ้าเรือนราศีเมษภพลาภะสู่ภพกระดุมพระกระดุมพระคือรายได้ เงินทองนะ เงินทายแบบหยาบๆก่อนเลยฮะเงินทองฉันกำลังจะงอกเงยครับ ทายแบบหยาบๆแต่ทายได้จริงนะ <laughs> อันนี้ทายอย่างจริงๆเลยนะนะฮะทายแบบหัวข้อใหญ่ๆเลย เงินทองของลัคนาราศีมิถุน กำลังจะงอกเงยครับ กำลังจะงอกเงยครับนะฮะเรียกว่าเอาละกู <laughs> เอาละกูนะตัวฉันอยู่ในภพการกระทำนะฮะการกระทำในที่นี้มีมรณะเข้ามาเสริมอ่ามรดกตกทอดก็ได้หรืออะไรฮะหรือเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ มันออกดอกออกผลฉันก็ไปวิ่งเต้นเก็บเกี่ยวนะสิเพราะอะไรฮะ เพราะเงินฉันกำลังจะงอกเงยอย่างนี้เป็นต้น นะอ่ะฟังดีเสร็จต้องฟังลายด้วย <laughs> ต้องเปิดใจหน่อยนะอย่างที่บอกอะ จะให้มิถุนมาเข้าแถวเหมือนกันไม่ได้นะ นะบางคนเขาดีบางคนเขาก็ร้ายครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับก็เพราะว่าบริบทอย่างที่บอกอะบริบทของดวงดาวอะ มันไม่เหมือนกันหรอกครับ และยังมีอีกอย่างนะจะบอกให้ ชะตาเดิมครับอันนี้แหละอันนี้แหละตัวชี้วัดอีกอย่างหนึ่งแหละนะฮะนะฮะ ชะตาเดิมเนี่ยเกิดมาเป็นอย่างไรอันนี้ต่างหากล่ะที่เรียกว่าอ่ามันมันกำหนดไว้แต่แรกแล้ว ชะตาเดิมเนี่ย บางคนเกิดมา เรื่องเงินเรื่องทองดีชะมัดเลย เชื่อเหอะ จะร้ายกาจขนาดไหน คนคนนั้นจะไม่มีวันล้มลงทางการเงินเด็ดขาดมีปัญหาได้นะมีปัญหาได้นะแต่มีปัญหาแค่ไหนอย่างไรให้หนักหนาสาหัสขนาดไหนภูเขาไม่มีวันพังทลายครับ การเงินเขาก็ไม่มีวันล้มหายตายจากเด็ดขาดเดือดร้อนได้แต่ไม่พังหรอกยกเว้นเกิดมาชะตาการเงิน อ่อนแอเหลือเกินอ่ะ อันนี้เรียกว่าแม่ผ่านมานิดเดียวเดี๋ยวก็ล้มผ่านมาหน่อยเดี๋ยวก็ล้มซะอย่างนั้นอ่ะ คู่ครองก็เหมือนกันล่ะครับเกิดมาคู่ครองเข้มแข็งนะฮะดาวร้ายผ่านมา เต็มที่ก็ทะเลาะกันแล้วว่า อีกสามวันอ้าวเดินจูงมือกันไปซื้อของซะแล้วอ้าวเห็นเพิ่งทะเลาะกันเออเขาเข้มแข็งไงทะเลาะได้ แต่ฉันก็ไม่ได้มีเหตุอะไรที่ต้องเลิกลาจากกันหรอกนะอ่า ไม่เหมือนกับดาวคู่ครองเสียหายแต่แรกเกิดมาเรื่องคู่ครองเสียหายจัง นะ แม่ดาวร้ายผ่านมานิดเดียว โอ้โหทะเลาะกันนะฮะทะเลาะเสร็จอีกสามวันดีกันเปล่าครับทะเลาะ ให้ระวังเก็บเสื้อผ้า <laughs> ระวังก็ดีนะมีเหตุแยกย้ายเลยอ่าร้ายสุดเนี่ยมีเหตุได้แยกย้ายหรือโอ้โหทะเลาะกันเป็นเดือนเลยไม่คุยกันเป็นเดือนเดือนเลย นะกว่าจะกลับมาคุยกันได้นานเหลือเกินนี่เรียกว่าดาววันเสีย นะเกิดมาเนี่ย ต้องมีจุดแข็งครับทุกคนฮะทุกคนเกิดมาจะมีจุดแข็งในดวงชะตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและจะต้องมีจุดอ่อนในดวงชะตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีใครเกิดมาแข็งทุกเรื่องหรืออ่อนแอทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ครับ จริงนะฮะทุกคนจะต้องมีทั้งดีและร้ายฮะถึงได้เกิดกันมาครับและเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยสินะอยู่ที่ว่าคนเนี้ยดีอะไรเสียอะไรตรงนั้นล่ะครับตรงนั้นล่ะครับนะฮะแต่อังคารมาอยู่อย่างเงี้ยแม่สบายใจจริงแต่ก็มีข้อแม้อยู่อ้าวมีข้อต้องทุกอย่างฮะตามดวงดาวครับ นะฮะไม่ใช่ฉันคิดเอาเองนะ ดวงดาวเขาว่าอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นอังคารมาอยู่ตรงเนี้ย เงินทองฉันกำลังจะงอกเงยดีแต่แต่ขอนิดนึงได้ไหมอ่าขออะไรฮะเพราะอังคารยังมาจากพิจิก ภพอาริ อริแปลว่าอะไรฮะอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคครับอริแปลว่าภาระหนี้สินครับ นะฮะนะ อริอยู่ตรงเนี้ยเงินทองงอกเงยงอกเงยงอกเงยปะ แต่มีข้อแม้ตรงที่ช่วยแก้ปัญหาก่อนได้ไหมเพราะอริคือปัญหาแสดงว่าการงอกเงยครั้งเนี้ย ยังไงจะต้องมีปัญหาซ่อนอยู่แน่ๆล่ะ ข้อแม้คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนได้ไหมแล้วมันจะงอกเงยดีงามครับผม นะหากอังคารคุณไม่เสียอาทิตย์คุณก็ไม่เสียบอกได้เลยว่าสององค์นี้ทั้งคู่เนี่ยหากไม่เสียทั้งคู่เลยเนี่ย นะ คุณอาจจะต้องไปวิ่งเต้นแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง เมื่อวิ่งเต้นเสร็จแล้วแก้ไขเสร็จแล้วและเชื่อได้เลยฮะถ้าดวงดาวอังคารไม่เสียอาทิตย์ไม่เสียคุณจะแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนครับ และเงินทองคุณจะงอกเงยขึ้นแบบดีงามเลยแหละ แต่หากอาทิตย์เอ่ยอังคารเอ่ยคุณเสียหายนะนะฮะเรื่องไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับคืออะไรฮะ เงินทองคุณที่เสียเงินทองคุณที่มีอยู่ นะฮะ มันเกิดความหรือว่าหลักทรัพย์คุณที่มีอยู่ก็ได้จะเป็นหลักทรัพย์จะเป็นเงินทองก็ได้ที่มีอยู่ เกิดปัญหาอะไรสักอย่างแล้วล่ะ นะ คุณต้องกระทำการวิ่งเต้นแก้ไข เพื่อให้ดีเหมือนเดิมครับไม่เหมือนกันนะเมื่อกี้ดาวดีๆเนี่ย แก้ไขเสร็จแล้วงอกเลยงอกเงยดีอ๋อฟูเลยเงินฟูเลยนะหลักทรัพย์ฟูเลย แต่หากดาวเสียเนี่ย มันเกิดความเสียหาย คุณต้องไปแก้ เพื่อให้มันเหมือนเดิมไม่ได้งอกขึ้นนะ ให้มันอยู่ที่เดิม นะขอให้แค่เหมือนเดิมนะเหมือนกับขอให้แค่เหมือนเดิม อย่างนั้นครับผมไม่เหมือนกันครับนี่แหละครับทีนี้เรามาคุยเรื่องคู่ครองกันคู่ครองของลัคนาราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสนี่แหละ นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้คู่ครองไปอยู่ในภพวินาศนะหากพฤหัสไม่เสียก่อนนะ ถ้าพฤหัสไม่เสียเนี่ย อันเนี้ย ข้อดีครับนะข้อดีนะฮะเหมือนกับ ข้อดีเนี่ยอาจจะมีการห่างจากคู่ครองเฮ้ยห่างกันแล้วจะดีได้ไง เป็นการห่างที่ดีงามครับเช่น เขาอาจจะต้องเดินทางไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิดผลประโยชน์แล้วคุณรับอานิสงส์นี้ด้วยนะบอกก่อนคุณรับอานิสงส์นี้ด้วยนะอ่านี่คือจุดดีครับห่างจริงฮะแต่ห่างไปสร้างผลประโยชน์และคุณรับอานิสงส์ผลประโยชน์นี้ด้วยแน่นอนครับยืนยันครับนะ แต่หากพระรหัสเสียหายอันนี้ก็ต้องบอกว่า ในช่วง ในช่วงเมษาเนี่ยหรือก่อนเมษานี้ก็ได้พระรหัสเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะฮะอาจจะเป็นมาแล้วก็ได้ นะหรือยังไม่เป็นก็ระวังอ่ะ เขายังอยู่ตรงนี้ถึงเดือนพฤษภา นะฮะเมษาเนี่ยก็ต้องระวัง ระวังเรื่องคู่ครองครับ ทีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่อง คู่ครองที่มีอยู่ล่ะ นะฮะ เกณฑ์เนี้ยทายว่าคบซ้อนได้นะบอกก่อน นะฮะเหมือนกับมีคู่ครองแล้ว เธอยังจะเอาของใหม่เข้ามาอีก ตรงนี้เขาเรียกว่าหลบหลบซ่อนๆและดาวคู่ครองมาอยู่หลบหลบซ่อนๆเนี่ย ให้ระวังอะไรฮะ ระวัง ไอ้คู่ครองที่หลบหลบซ่อนๆน่ะ ระวังจะมีคู่ครองหลบหลบซ่อนๆก็ได้ วันนี้ยังไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่อีกไม่นานละครับ ปัญหาจะเกิดครับเกิดจากไอ้คู่ครองที่หลบหลบซ่อนๆนี่แหละ <laughs> นะนะระวังคู่ครองจะมีคู่ครองเอามาหลบหลบซ่อนๆและวันนี้ยังไม่เสียหายครับต่อไปอีกไม่นานนี้แหละครับไม่นานนี้รับรอง จะเสียหายจากหลบหลบซ่อนๆเนี่ย สร้างปัญหาให้เลยล่ะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีครับ นะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีครับนะฮะน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีมิถุนนะครับ สวัสดีครับ